สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Converse All Star สีขาวนะครับ นี่เป็นกล่องนะครับ ข้างกล่องจะมีป้าย บอกรายละเอียดของรองเท้านะครับ ชื่อรุ่น รุ่นอะไร แล้วก็เบอร์อะไรนะครับ ดูข้างในกันครับผม Converse All Star จะเป็นตัวคลาสสิกของ Converse นะครับ ที่ใครๆก็รู้จัก คือรุ่น All Star ครับผม รุ่นนี้จะเป็นสีขาวนะครับ จะมีสีหลักๆอยู่ สีขาว สีดำ และสีกรมนะครับ ที่ตัวรองเท้าก็จะมีป้ายแท็กรองเท้า บอกชื่อ รหัสรุ่น ราคา และเบอร์รองเท้า บริษัทที่นำเข้า ประเทศที่ผลิตนะครับผม มีคู่มือการใช้งานที่ป้ายห้อยรองเท้านะครับ ตัวรองเท้ารุ่นสีขาวจะมีขีดสีแดงที่เป็นลักษณะเด่นของ Converse All Star นะครับ แล้วก็มีขีดสีกลมครับ ที่ส้นจะมีสกรีนคำว่า Converse All Star นะครับ มาดูที่ลิ้นรองเท้าครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะเด่นที่บ่งบอกอีก ก็คือ All Star นะครับผม เป็นป้ายปักนะครับ รุ่นนี้จะมีผลิตที่จีน อินโด เวียดนาม และอินเดียนะครับ ตามที่มีฐานการผลิตของ Converse ไม่มีที่ผลิตไหนแท้หรือปลอมนะครับ ต้องดูเป็นรุ่นรุ่นหรือคู่ไปนะครับ ที่พื้นรองเท้าจะมีสกรีน Converse แล้วก็ตามด้วยสัญลักษณ์รุ่นใหม่ของ Converse นะครับ พื้นรองเท้ารุ่นนี้จะไม่สามารถถอดได้นะครับ และจะเป็นพื้นรองเท้ารุ่นใหม่ของ Converse จะนุ่มนะครับ จะไม่แข็งเหมือนสมัยก่อนๆเก่าๆนะครับ นี่ครับ กดดูได้เห็นรอยยุบชัดเจนครับ จะนุ่ม มาดูที่พื้นกันนะครับ ที่พื้นจะเป็นลักษณะทั่วไปของ Converse ทั่วไปที่คนรู้จักกันนะครับ ก็คือเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีตราสกรีน Converse ครับผม ส่วนเรื่องรูร้อยเชือกนะครับ บางคนสงสัยแล้วก็สอบถามกันมาเยอะนะครับว่าทำไมมีเจ็ดรูหกรูอ่าอันนี้ขึ้นอยู่กับรุ่นรองเท้าแล้วก็เบอร์รองเท้าด้วยนะครับว่าเขาทำออกมาให้พอดีแล้วก็สวยงามตามการสวมใส่เพื่อทำออกมาให้พอดีนะครับ ไม่เกี่ยวกับเจ็ดรูแท้เจ็ดรูปลอมหกรูแท้หกรูปลอมนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ ขึ้นอยู่กับเบอร์รองเท้าแล้วก็รุ่นรองเท้าด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม